สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ
I gotta convince myself I don't want it.
ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ รวมประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อย Ep1 นะคะ การที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษทุกวันนั่นเองนะคะ อาจจะพูดวันละคำวันละประโยคค่อยๆเพิ่มไปก็ยังดีนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูน้ำจะมาแนะนำประโยคที่สั้นแล้วก็ง่าย แล้วก็สามารถใช้ได้ในสถานการณ์ประจำวันแต่ละวันได้เลยนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้างค่ะ ค่ะประโยคที่1นะคะก็คือคำว่า hurry up hurry up แปลว่าเร็วๆหน่อยเร็วๆเข้าประโยคนี้นะคะเราสามารถใช้ไปพูดกับเพื่อนได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะไปที่ไหนเราก็ชวนเพื่อนไปแล้วเพื่อนก็อาจจะโอ้เอเดินช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเรียกเพื่อนได้ว่า hurry up hurry up ก็คือเร็วๆหน่อยนั่นเองค่ะ ประโยคที่2นะคะก็เอาไว้ใช้เรียกเพื่อนนะคะ come here ก็แปลว่าให้มานี่นั่นเองนะคะ come here come here come here มานี่หน่อยนั่นเองค่ะ ประโยคที่3นะคะก็คือคำว่า calm down นะคะก็ใช้แปลว่าใจเย็นๆเอาไว้ใช้เวลาปลอบเพื่อนเพื่อนกำลังโกรธกำลังโมโห หรือกำลังเศร้าเสียใจนะคะเราก็สามารถใช้คำนี้ปลอบได้นะคะ calm down calm down ประโยคที่4นะคะก็เอาไว้ชวนเพื่อนเวลาจะไปไหนนะคะเราก็สามารถพูดได้ว่า let's go ก็คือไปกันเถอะนั่นเองนะคะ let's go ประโยคที่5นะคะก็เอาไว้แสดงความยินดี เช่นเพื่อนอาจจะสอบได้คะแนนท็อป นะคะเราก็สามารถแสดงความยินดีกับเพื่อนได้ว่า congratulations congratulations ก็คือยินดีด้วยนะนั่นเองค่ะ ประโยคที่6นะคะก็คือคำว่า just a minute just a minute แปลว่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ เวลาเพื่อนชวนเราเราอาจจะยังทำอะไรไม่เสร็จนะคะ เราก็อาจจะบอกเพื่อนได้ว่า just a minute นั่นเองค่ะ ประโยคที่7นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าไม่ต้องรีบนะนะคะ เราก็จะบอกว่า take your time take your time แปลว่าไม่ต้องรีบนะใช้เวลาของคุณเต็มที่เลยนั่นเองค่ะ ประโยคที่8นะคะ เอาไว้ใช้เวลาที่เราถามว่าจริงเหรอ เวลาเพื่อนเราเล่าอะไรให้ฟังเงี้ย แล้วเราก็จะแบบจริงเหรออะไรเงี้ยนะคะ เราลองใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ คือคำว่า really really ต้องทำเสียงสูงด้วยนะคะ อารมณ์ประมาณจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะไหนลองพูดกันนะคะ really really ประโยคที่ 9 นะคะ Try it นะคะ ก็คือลองดูสิ ลองดู ลองทำดู ลองชิมดูนะคะ Try it ก็อาจจะใช้ไปบอกเพื่อนก็ได้นะคะ Try it ประโยคสุดท้ายนะคะ unbelievable unbelievable ก็คือเหลือเชื่อนะคะ เวลาที่เพื่อนเล่าอะไรมาแล้วเราอาจจะอุทานว่า โอ้ เหลือเชื่อจังเลยเนี่ยค่ะ เราก็จะบอกว่า unbelievable unbelievable เป็นยังไงคะสำหรับ 10 คำที่ครูน้ำเอามาให้ลองฝึกพูดกันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นคำสั้นๆ แล้วก็สามารถใช้ได้ในสถานการณ์ชีวิตจริงนะคะ เราลองจดจำคำพวกนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ลองฝึกพูดให้ชินปากนะคะ เราอาจจะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นประโยคยาวๆ เราก็เริ่มจากประโยคสั้นๆ ให้ตามสถานการณ์ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ประโยคแบบนี้อีกนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเดี๋ยว EP หน้าจะมาพาพูดประโยคสั้นๆ ง่ายๆแบบนี้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย